แม่ยังตื่นเต้น
หนิงใช่ไหม
ใช่
อ่ะคุณหนิง
ไป
ไอพี่ตี
มาร่วมงานเซ
เดี๋ยวก็ขอสวด
เอาเรื่องงานก่อนเซ
วารี ถาม
เดี๋ยวก่อน
วา
อยู่แล้วเบี้ยว
ขอสวดมนต์ก่อนเจอหน้าพี่ตีเนี่ยเอามา
ไม่เป็นไรเรามีพระเหมือนกันเอาวันนี้มาเซวารีบอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ก็แสดงความยินดีกับเซวา
อ่
ค่ะ
ด้วยนะคะ
า
มีการ reborn มีการ reborn แบรนด์ rebranding
ครั้งนี้ก็ยังเป็น อืม
เป็นไงในตัวในส่วนของเรามาร่วมงานเพราะเราอยู่มาตั้งแต่
สวยงาม ศพดำ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นการ reborn ที่ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าให้เป็นการกลับมาที่เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นแต่แน่นอนแหละว่าคุณภาพ
อืม
ก็ดีมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกในปีหน้าก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
แต่ใน part ของเราที่เรา
ที่ใน part ของหนิงเองเนี่ยจะเป็นปีหน้าที่จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะกลับมาแบบอย่างนี้อีกก็ฝากแต่ว่าวันนี้ก็ฝากตัวใหม่ตัวนี้ก่อนนะคะเป็นการสื่อสารกับผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้วล่ะเซวา
อันนี้ก็ อันนี้คือพี่หนิงก็ยังอยู่กับเซวาเหมือนเดิม
ในส่วนของเราเราวางแผนยังไงบ้าง
ใน part ส่วนของหนิงยังอยู่ค่ะเพราะจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ย
เออ
เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่แยกออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
ของเราจะมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างเอาคร่าวๆที่จะได้เห็นการ reborn
ในส่วนของ
ในส่วนของหนิงเหรอคะ
ใช่สวยงาม
ก็ต้องพูดว่า หน้าเด็กลงยังไงปีหน้าก็ต้องดูว่ามันจะเด็กลงกว่านั้นมันก็จะไปตอบโจทย์ในของปีหน้าแต่ก่อนที่จะไปปีหน้าเนี่ยมันจะต้องดูแลพื้นฐานที่ดีก่อนตั้งแต่ตัวสีแดงสีขาวแล้วเดี๋ยวค่อยไปตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนานวัตกรรมไปเรื่อยๆ
อ่า
เลิศ
ติดตามครอบครัวเซวา
ปีนี้ 25ปีหน้า5ขวบอย่างนี้เหรอแม่หนิง
ปีสมองปะคะ <laughs> สมองหนิงใช่ปะ
ติดตามครอบครัวเซวา
ติดตามเซวา
ค่ะก็ฝากเซวาไว้นะคะอย่างที่บอกว่า9ปีแล้วแล้วก็อยู่กันมายาวนานก็ เรียกได้ว่า เป็นแบรนด์ที่มากับนวัตกรรมแล้วก็ดูแลผู้หญิงมานานแล้วหนิงบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
เรื่องแรก
เรื่องมิจฉาชีพก่อน
อ่ะ
ตื่นเต้นเลยแหม
เรื่อง
มิจฉาชีพ
ค่อยๆไล่มา
มิจฉาชีพ เราไล่ระดับอารมณ์
หนิงทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หนิงเชื่อว่านักข่าวดูไลฟ์อยู่หนิงกลัวพี่ตีมากเลยอะ
วายแรงมากค่ะ
เออ
ตรงนี้ทุกคนมีคำถามของตัวเอง
อ่ะ
เริ่มจากมิจฉาชีพ iPhone ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
มิจฉาชีพแม่ โดนไปโดนยังไงมา
เดี๋ยวนะ เริ่มแรกเดิมทีอ่ะน้องนุ่นนบลักษ์เป็นคน
อ่า
โทรไปตามมะตูม
ค่ะ
แล้วก็บอกให้มะตูมอ่ะโทรมาบอกหนิงว่าให้ช่วยแบบอ่านข้อความหน่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านข้อความ
อืม
แล้วก็บอกว่ามีชื่อหนิงไปถูกแอบอ้างในการขายของ นั่นแหละมันเริ่มมาจากตรงนั้น แล้วก็เราก็ไปคุยหนิงก็พาผู้เสียหายที่เขามีโดนแอบอ้างว่าเป็นเราอะไปลงบันทึกประจำวันว่าหนิงอะไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ววันที่ไปลงบันทึกประจำวันก็เหมือนกับเจอผู้เสียหายคนอื่นๆอีกรวมตัวกันเยอะมากขึ้น
อืม อืมตอนนี้ทาง
ค่ะ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวหนิงเองอะ
คน
ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายตังค์ทั้งที่หนิงไม่ได้เกี่ยวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเหตุการณ์วันที่อยู่ที่สถานีตำรวจอ่ะ คือทางเจ้าหน้าที่เองหรือผู้เสียหายท่านอื่นเองที่อยู่ก็รู้ว่าหนิงติดต่อน้องเขาได้
ค่ะ
หนิงแล้วระหว่างที่หนิงกำลังแจ้งความอยู่หนิงก็โทรไปบอกน้องเขาว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยตอนนี้หนิงลงบันทึกประจำวันแล้วหนิงแจ้งความแล้วนะ
อืม
เขาอ่ะได้ไลฟ์สวนกับหนิงทันที
อืม
ว่ามี ของพร้อมส่งณเวลานี้
อืม อืม
หนิงก็เลยโทรไปว่าถ้าของพร้อมส่งตอนนี้เนี่ยให้เอาของมาที่สน.ทองหล่อเลย
อืม
หนิงไปกับทนายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่มีผู้เสียหายคือเอาว่าพยานเยอะมากหนิงก็เลยบอกว่าให้เอาของมาส่งตอนนี้เลยหนิงจะรอก็คือแต่สุดท้ายหนิงก็รอไม่ไหวหนิงก็กลับไปก่อนแต่เขามาแต่มาพร้อมกับ iPhone อีกทั้งหมด3เครื่องมากับคนขายโทรศัพท์มือถือร้านร้านหนึ่งแสดงว่าถ้าสมมติว่าหนิงรับ3เครื่องนี้เอาไว้หนิงก็จ่ายตรงกับร้านร้านนั้นเลยถูกปะคะก็แสดงว่าเขาไม่มีเครื่อง
อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเอาหนิงไปโพสต์แขวนว่าหนิงอะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายสตางค์
อืม
เรื่องมันที่มาที่ไปมันอยู่แบบนี้
จริงๆเรารู้จักกับเขาไหมเพราะว่าเขาก็มาอยู่ในแวดวงไฮโซแวดวงเซเลบ
อยู่ในกลุ่มในกวนในงานปาร์ตี้อะไรเงี้ย
คือใช้คำว่ารู้จักไหมหนิงต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราเป็นดาราอย่างเรามางานอย่างเงี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าใครมาขอเราถ่ายรูปแต่เราก็จะเห็นมาอยู่ในกวนเพื่อนๆ
อืมอืม
คือมารู้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วมาความเป็นเราเราเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ไม่ได้ถามเพื่อน
ค่ะ อืมอืม
ว่าอะไรยังไงเขา friendly กับเราเราก็ friendly กับเขา just แค่นั้นเองคือความสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อปลายปีที่แล้วก่อนหน้าเนี่ยก็มีญาติหนิงเอง
ค่ะ
ก็โดนไปเหมือนกันกับน้องคนนี้เหมือนกันแต่ว่าหนิงก็ได้โทรไปเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างเขาก็เคลียร์ให้เลยทันทีณปีที่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอืม
หลังจากที่เราไปสอนอทองหล่อแล้วตอนนี้เรื่องมันดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
เรื่องดำเนินการไปถึงตอนนี้ไปบก.ปอท.ผู้เสียหายทั้งหมดเพราะว่ามันมีตั๋วของคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์อีก
ค่ะ อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพอทุกคนรวมตัวกันไปแจ้งความก็กลายเป็นว่ามาเขียนแขวนโพสหาว่าหนิงอ่ะ มาทำลายชื่อเสียงเขา
ค่ะ ทำลายธุรกิจเขา
ถ้า ทำลายธุรกิจเขาซึ่งในคำสัมภาษณ์ของหนิงวันนั้นถ้าไปย้อนดูดีๆหนิงว่าหนิงตอบสัมภาษณ์อย่าง safe ที่สุด แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่จริงอ่ะเขาจะมากราบขอโทษหนิงแต่ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหนิงต้องไปกราบขอโทษพ่อเขาก็คือเขียนไป
อืม
วันหนึ่งเขียนอย่างนี้อีกวันหนึ่งก็อีกแบบนึงหนิงก็เลยงงๆว่ายังไงแต่ถามว่าตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดก็คือรวมอยู่ในกลุ่มไลน์เขาก็พยายามที่ จะช่วยเหลือกันหนิงทำหน้าที่ได้แค่บอกว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
และก็ เป็นกระบอกเสียงบางอย่างเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ย ต้องใช้คำว่าเดิมทีอ่ะจะไม่ยุ่งเลยก็ได้
ค่ะ
แต่มันมีคำพูดของผู้เสียหายว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอ
อืม
คือมองสองมุมนะถ้าจะมองมุมบวกเราอาจจะพูดได้เลยว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราคุณไปซื้อของเอง แต่อีกมุมหนึ่งเรามองว่าเมื่อเอาชื่อเราไปแอบอ้างเราก็ต้อง declare ตัวเราให้ชัดเจนว่า เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
จริงๆคุณหญิงได้คุยกับเพื่อนๆเราไหมเพราะว่าเขาก็มีรูปคู่กับดาราคนอื่น
คือพอมันมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยหนิงเองเป็นคนที่ พูดกับน้องเขาว่าให้ลบรูปทุกรูป
อืม
ออกซะตอนแรกก็มีความดื้อว่าไม่ลบแต่ตอนหลังเนี่ยหนิงว่าหลายๆคนก็โทรไป
ค่ะ
เขาก็
อืม
ลบออก
แต่ในโปรไฟล์เขายืนยันว่าเขาฐานะดีบ้านรวยมี back ได้นู่นนี่นั่นตรงนี้เรา
อืม
ในส่วนตรงนั้นหนิงขออนุญาตว่าหนิงขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นในส่วน background เขาดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข่าวหนิงเชื่อว่าคนอ่านข่าวทุกคนเดี๋ยวนี้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกอ่ะฉะนั้นคือบางครั้งการซื้อของหรือว่าอะไรก็อย่าคิดแค่ว่าเอาชื่อเราไปอ้าง แล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะความเป็นดาราหรือนักแสดงมันจะ รับแทนทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่นี่ทำได้ดีที่สุดแค่นี้
ก็จริงๆรู้ไหมทำไมเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้เพราะว่ามีรูปคู่กับพี่ชายเรามีเงินถามพี่ชายไหม
ถามชายไหมหรอจริงๆก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันตอบคือมันเขาทุกคนคง feel เดียวกัน อย่างสมมุติว่าหนิงเห็นว่าเข้ามากับคนนี้คนนี้ก็เห็นว่ามากับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบทอดๆแล้วส่วนใหญ่เวลามามันจะเป็นงานแบบงาน open อย่างเงี้ยงาน open หรืองานวันเกิดที่เพื่อนเราไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มเดียวมันเพื่อนหลายกลุ่มแล้ววันเกิดบางคนเขาจัด ทีเดียวแล้วเขาเชิญเพื่อนหลายๆกลุ่มทุกคนก็จะต่างมีความเกรงใจว่าคิดว่าเพื่อนของคนนั้นเพื่อนของคนนี้อะไรแบบเนี้ย
ท้ายที่สุดเราอยากเอาเรื่องถึงที่สุดแค่ไหน
สำหรับตัวหนิงเองหนิงจบแล้วหนิงได้ชี้แจงส่วนหนิงจบแล้วสิ่งที่หนิงทำได้คือหนิงแค่ take care ความรู้สึกของผู้เสียหายบางคนที่เขายังรู้สึกว่าคือมีอยู่คนหนึ่งอะที่หนิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายัง take care ความรู้สึกพวกเขาแล้วมีอะไรพอจะช่วยได้คือ มีน้องที่ อยู่เป็นแบบยังเป็นอยู่มหาลัยอะแล้วเขาเสียเงินไปอะแล้วเขาเครียดจนถึงขั้นเขาแบบอยากฆ่าตัวตายอะคือบางทีเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่เกิดขึ้นกับใครอะเราไม่รู้หรอกว่า
อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา
มันทรมานขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าการที่เขาต้องไปตามแล้วนัดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วไม่ได้เรื่องหรือบางคนบอกขอเงินคืนขอเงินคืนต้อง เซ็นเอกสาร แล้วทำไมขอเงินคืนต้องเซ็นเอกสารล่ะอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ยอมเซ็นก็จะกลายเป็นว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเครื่องคุณเองนั่นแหละไม่จบคือทุกคนก็จะปั่นป่วนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่อไปเอาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาโพสต์แล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อาหารเสริมอาหารเสริม
อาหารเสริม
ตัวอาหารเสริมใช่ไหมคะก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวหนิงเองเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งหน้าที่ของความเป็นดาราที่หนิงทำได้คือ ชี้แจงว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรและหนิงเองก็ไปแจ้งความเอาไว้ทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันเหมือนกันและณวันนี้เนี่ยเมื่อเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆหนิงเองหนิงมีการยกเลิกการทำงานในส่วนของหนิงเลยทันที
อืมพี่เออ
ชัดเจนคือปีไหน
อะไรนะคะ
ชัดเจนคือเรายกเลิกตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีวันที่10 ตุลาปีที่แล้ว
เพราะว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องทำไมถึงเพิ่งมาเกิดเรื่องไม่
อันนี้ตัวหนิงเองหนิงไม่ทราบเลยว่าอย่างไรว่ามาเกิดเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจดแจ้งหรืออะไรใดๆก็คือคนละตัวกัน
อ๋อ
อันนี้เท่าที่หนิงเข้าไปคุยกับทางบริษัทนะคะแล้วจนวันนี้สิ่งที่หนิงรับผิดชอบได้ ดีที่สุดคือหนิงก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวเก่า
เออพี่หนิงนะวันนั้นที่เรารับมาตอนนั้นคือเราเช็คหมดแล้วเขาก็มีเอกสารอะไรให้เราดูหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทั้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เออ พอเป็นเรื่องความรู้สึกแรกตอนนั้นพี่หนิงตกใจแค่ไหน
สิ่งที่หนิงอะเสียใจมากที่สุดเพราะหนิงเองเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเหมือนกัน
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เราอะส่งต่อให้กับคนที่เป็นผู้บริโภค ถ้าเขาเสียหายอะแล้วเราคิดในทางกลับกันว่าถ้าคนในครอบครัวเราอะเสียหายเหมือนกันเราจะรู้สึกยังไงอันนี้คือสิ่งที่หนิง concern มากๆแล้วถ้าคนที่รู้จักหนิงดี จะรู้เลยว่าหนิงมักจะ แคร์กับคนที่เขาดีกับหนิงอะ
อ่าเออ
มากกว่า
พี่รู้สึกไงว่าพอคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นของเราแล้วเราเป็นคนทำเราลูกเรามันหนักอะ
ห นิงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแค่ปลอบใจตัวเองว่า
อืม
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นกับหนิงเนอะปีนี้อะไรเงี้ยเหม
อืมื
อนเหตุการณ์ หนึ่งจบไปเหตุการณ์ใหม่ก็เข้ามาแล้วมันเหมือนแบบ สุดท้ายมันก็ทำได้แค่ว่าสติใจเย็นแก้ปัญหาทุกปัญหาถ้าใจเย็นแก้ปัญหามันก็จะมีทางออกที่ดีของมัน
ก็อยากจะบอกกับผู้ที่เขายังเข้าใจผิดว่าเราถือแบรนด์นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้พอเราออกมา
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังไม่เข้าใจอ่ะหนิงว่าหนิงอยากให้เวลาอ่านข่าวอะค่ะคืออ่านให้ละเอียดอ่ะนิดนึงแล้วก็ วอนทุกท่านว่าอย่าพาดหัวให้ใครเข้าใจผิดเลยอันนี้จริงๆเพราะบางครั้งอ่ะมันเป็นแค่พาดหัวแต่ว่าในเนื้อข่าวอ่ะมัน
อืม
detail หลายๆอย่างอ่ะหนิงเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้บางทีมันก็ต้อง เรียกแบบ
engage
engage กันน่ะแต่ว่าพออ่านใน detail แล้วอะค่ะมันคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าใจแต่หนิงเชื่อว่าคนที่ไม่เข้าใจเวลาเท่านั้นเพราะหนิงเจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากๆหลายๆเรื่องก็คือเวลาเท่านั้นที่มันจะบอกว่าอะไรอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่
อืม
เรากลับมาที่เรียบทางด่วนต่อค่ะบ้านท้ายซอย
บ้านไทยซอยเป็นไงบ้างครับพี่
บรรยากาศเป็นไงบ้างที่วันนั้นเราไปไลฟ์มันดูอึมครึมมันดูแบบเหมือนที่เราคุ้นเคยไหม
หนิงขออนุญาตว่าถ้าเรื่องบ้านท้ายซอยอ่ะรอให้บ้านท้ายซอยมาตอบได้ไหมอ่ะ
ไม่แต่เราไปร่วมไลฟ์กับเขาบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
เอาแค่บรรยากาศวัน
เอ
รวมมงรวม
ถ้าสำหรับหนิงหนิงถ้าสำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกความอึมครึม
เออ
เพราะหนิงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุณเคยยังไง
บรรยากาศแบบนี้อยู่แล้ว
มัน เป็นปกติเหรอครับพี่หนิง
เออคุ้นชินมากกว่า
คนเชียร์คนเคย
เออสำหรับหนิงหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอึมครึมหนิงรู้สึกถึงหนิงขำ
อ๋อ
ตัวหนิงเองหนิงขำเออแล้วหนิงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละอะไรเงี้ยสำหรับหนิงนะ
มันแตกต่างจากก่อนที่มัน
เออ
เป็นข่าว
แถลงการนั้นออกมาไหม
สำหรับหนิงหนิงบอกเลยว่าใครรู้สึกยังไงไม่รู้แต่หนิงรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
เหมือนเดิม
ถามตรงๆเลยมันมาคุกไหมครับ
พี่ตีโดยรายละเอียดพี่ตีโดยราย
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
บรรยากาศ
ไม่มันมาคุกไหม
ละเอียดอะ
บรรยากาศแม่บรรยากาศ
บรรยากาศ
รอบ้านท้ายซอยมาคุยเองไหมอะแต่สำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกอะไรจริงๆเพราะว่าหนิงอย่างที่บอกว่าหนิงเองหนิงคุ้นชินอยู่แล้ว
อืม
หนิงคุ้นชินอยู่แล้วแล้วคือหนิงก็ไปแวบๆไลฟ์เสร็จแล้วถึงเวลาหนิงก็ไปโกยของบ้านเขาที่มีอาหารกลับมากินบ้านตัวเอง
หลาย
แค่นั้น
คนอยากรู้ว่าแบบพี่ย่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
แต่เพราะเราในฐานะเพื่อนบ้านและเพื่อนสาวเขา
เออ
เออ
เพื่อนหญิงพลังหญิง
คู่จิ้นคู่จิ้น
คู่จิ้น
เพราะถ้าเขา
เออ
ถ้า
คู่จิ้นมันดีฟ
ก็วันนี้ก็จริงๆวันนี้ก็ดีเนาะหนิงก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
เอ๊ะ
จบละเอาคำตอบอย่างนี้แล้วกันเราสวิตช์เรื่องไปเลยแล้วกันได้ป่ะคะก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
เออเออ
ไม่กลัวพี่เป็กด่าเหรอ
ขนาดยังไม่มีแถลงการเขายังด่าเรานะ
เออเห็นพี่ย่าบอกพอพี่ย่าบอกโสดพี่เป๊กด่ากลางไลฟ์เลยนะพี่หนิง
หนิงไม่เห็นกลัวเลยอะ
โอ้
อ่า
เห็นไหมทุกคนค่ะทุกคนขอให้เข้าใจว่านี่หนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ ทุกคนค่ะขอให้เข้าใจว่าหนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนบ้านกับเพื่อนสาวเราเป็นคู่จิ้นแล้วเราความรู้สึกพี่ย่าเป็นไงเราเป็นห่วงเพราะว่าเหมือนพี่ย่าเขาจริงจังมากกว่าคนอื่น
ใช่
เออใช่ มันจริงจังกว่าเดิม
สำหรับหนิงก็หนิงสำหรับหนิงอ่ะหนิงเองหนิงว่าหนิงตื่นตระหนกในการที่หนิงเป็นห่วงเขาไปเองมากกว่าที่จะพยายามถามว่าพี่วันนี้เป็นยังไงพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วหนิงรู้สึกว่าเขา ปกติมากๆไม่หนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอ่อนแอหรือไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอะไรที่ผิดปกติหนิงเองหนิงอาจจะหนิงยังถามว่าเนี่ยหนิงถามมากเกินไปหรือเปล่า
ปกติ อืม เออแต่ด้วย
อย่างนั้นมากกว่า
ซึ่งหลายคนบอกว่าครั้งเนี้ยดูแบบดู
เหมือนโพสต์พี่หนิงแล้ว
ดูหนักกว่าเดิม
จริงจังดูหนักกว่าทุกครั้ง
ดูแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนิงคิดอย่างนั้นไหมครับ
ส่วนตัวพี่หนิงรู้สึกแบบนั้นไหม
สำหรับหนิงก็อย่างที่บอกงานหนิงอาจจะคิดมากไปเอง สำหรับหนิงเองอ่ะหนิงบอกว่าส่วนตัวหนิงเองหนิงอาจจะคิดมากไปเองแล้วถามเยอะไปเองจนหนิงยังถามว่าหนิงอะถามจนน่ารำคาญไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะคิดว่าเขาคิดมากแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเอาความคิดเราไปแทนเขาเพราะหนิงบอกเลยว่าหนิงก็ยังเห็นเขา
อืม
ปกติอยู่
อ่า
พี่หนิงห่วงใครมากกว่ากันพี่สาวหรือพี่ชายในเหตุการณ์นี้
แหม
ในฐานะเพื่อนบ้าน
อันนี้มัน
เพื่อนบ้านในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำถามเดี๋ยวนะ
ในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า
sensitive เหรอ
ไม่ใช่ดิพวกเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องยืนข้าง
เออ
เพื่อนหญิงพลังหญิง
ผู้หญิงใช่ป่ะเออเราก็ต้องยืนข้างผู้หญิงสิใช่ไหม
เออ
แล้วพอวันนั้นเราหลังจากที่แถลงการมาเราไปบ้านเขาเราเห็นยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเรารู้สึกยังไงมัน
คะ
มันรู้สึก
พี่ตี
มันจอยๆไหมหรือว่ามันยังไงบรรยากาศมันดูแบบ เออบรรยากาศมันดูแบบ
เชื่อแบบว่ามันคือสำหรับหนิงไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกประหลาดเนี่ยแต่สำหรับหนิงอ่ะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้สวีทกันอยู่แล้วไงหนิงก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรถึงความแบบ
มันไม่อะไรผิดแปลก
ถึงไม่ได้รู้สึกถึงความแปลก
กาวใจไหมกาวใจไหม
<laughs> เดี๋ยวดูดิ ทุกคนช่วยหนิงด้วย
ตอนไม่มีอุปกรณ์
เอาอย่างนี้ว่ะถ้าไม่กาวใจหนิงก็ได้ไง
อ๋อ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลยป่ะ
พูดนะขอพูดนะ
ฮะ
มันหนักกว่าหลายปีก่อนไหมแม่เพราะว่าพี่ย่าก็บอกว่ารอบเนี้ยสุดท้ายไม่กลับไป
อ๋อ ถ้าเป็นหนิงเหรอถ้าเป็นหนิงคือถ้าเรื่องมันผ่านไปเมื่อครั้งนู้น10นี่มันปีพศอะไรแล้วอ่ะ 2025แล้วอ่ะ
เออ
มีอะไร
มูลค่ามันต้องเพิ่มใช่ไหม
ไม่รู้
มีอะไรอยากบอกพี่ชายเราไหมคะ
อุ้ยไม่รู้
ไม่บอก
ไม่ได้กลัวแต่ไม่รู้
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องลูกเราได้1 ล้านบาทจากพี่เมย์เป็นยังไงบ้างแบ่งให้แม่ไหมคะ
ให้
เป็นยังไงบ้างพอพี่เมย์มาให้
คือจริงๆหนิงต้องบอกอย่างนี้ว่า
จบแล้ว
หนิงจะไม่เอาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนิงรู้เลยว่าเจตนาคือเมย์มันอยากให้หนิง
เออ เออ
หนิงรู้เลยว่าเมย์อยากให้หนิงที่หนิงแบบว่า ช่วยกันทำงานกันใช่ป่ะนึกออกไหมแต่ว่าแล้วเมย์ก็เห็นความตั้งใจของนิรินทร์เมย์ก็เลยบอกว่าหนิงจำไว้นะว่าลูกอ่ะควรจะได้รับอะไรตอบแทนแบบนี้บ้างเพื่อให้เขาอ่ะได้มีกำลังใจในการที่เขาจะทำอนาคตนั่นคือสิ่งที่เมย์เขาคิดเรานิรินทร์เองอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาคือความภาคภูมิใจของหนิงมากๆหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างไปอ่ะน้องรู้และน้องเข้าใจว่าแม่กำลังลำบากยังไงเศรษฐกิจแบบนี้แม่ทำงานคนเดียวยังไงอะไรที่เขาช่วยได้อะเขาพยายามจะช่วยทุกเรื่องจริงๆแล้วก็พยายามจะแบบเป็นเด็กดีพยายามจะตั้งใจเรียนพยายามจะแบบมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์บอกว่าเธออ่ะผิดเธอไม่เคยให้รางวัลลูกเลยงั้นฉันขอเป็นคนแบบเอารางวัลนี้ให้เขาเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีค่าแล้วเขาจะได้ตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไปสุดท้ายอ่ะฉันทำอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันรักเธอเพราะถ้าลูกเธอดีอ่ะเธอก็จะมีความสุข
อ่า
คือเรื่องราวมันฟังแล้วมันน้ำตาแตกมากแต่มันก็จะมีอะไรดราม่าแบบตามสไตล์บางคนที่มาบอกว่าไปบริจาคหรือเปล่าดีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่นี่ก็ชี้แจงไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะโอเคโอเคนะโอเคขอบคุณค่ะพี่หนิง
โอเคนะคะ
ร้อนแล้ว
พี่ตีใจดีจังเลย
การรอคอย
ร้อนแล้ว
สมการรอคอย
พี่จอยพี่จอยพี่จอย
เอากล้องอ่ะกล้องมาตรงนั้น
อ่ะ พี่หนิงกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะแม่
แม่ก็เลยนะคะ1 2 3 1 2
ค่ะ
ได้มันจอง
พี่หนิงกล้องหนูนะคะพี่หนิงกล้องหนูนะสวยมากค่ะงามค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่หนิงกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อย